The Common thread
Behind History
The Common thread
Behind History
เปิดขายบัตรแล้ววันนี้ครับที่ Ticket Melon กับงานทอล์กโชว์ครั้งแรกของผมฟาโรห์ที่ผมจะพาทุกคนไปตามรอยเคสคดีแบบ The Common Thread และไปติดตามท่องไปในกาลเวลาผ่านหน้าประวัติศาสตร์แบบ Behind History แล้วมาลุ้นกันว่าในวันนั้นผมจะเป็นฟาโรห์ The Common Thread หรือจะเป็นพี่ฟาโรห์กับเจ้าหนูจะไม่ใน Behind History และจะใส่ชุดอะไรขึ้นเวที ไปเจอกันครับ ไปเจอกันครับ